คุณลูกค้าหาอะไรจ๊ะ
ค่ะพวก ขนมหวานนะคะ
ขนมหวาน หน้าตาก็ร้อนๆกินขนมหวานเหรอจ๊ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะของหวานนะ ต้องกินอะไรแซ่บๆหนูเดี๋ยวเจ๊พาไปกินเตียวไปไหม
มีอะไรที่แบบเด็ดกว่านั้นไหม
ถ้าเด็ดกว่านั้นก็คนยืนข้างๆนี่แหละเด็ดสุดแล้ว นี่นะออร์แกนิกเลยนะ
ออร์แกนิกเลย
จริงอยากลองไหมอ่ะไม่ต้องกินแล้วของหวานอ่ะไปกินของแซ่บดีกว่าเคยกินสภาพนี้ไหม
แล้วเราอ่ะเคยกินแบบนี้เปล่า
ยังไม่เคย
อยากเปล่า อยากไหม
อันกับบ้านซีมองกันได้ไหม
อยากเปล่า ให้เท่าไหร่
เขาให้เท่าไหร่
อ่ะ
5,900ได้ไหม5,900อ่ะเต็ม stream เลยคุณหมอน่ะชอบดูแลคนไข้มาตลอดเลยอ่ะมีคนดูแลหัวใจหรือยัง
35,000ไหวไหม
35,000 35,000